ผมมีวิธีการนะครับที่จะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าเมื่อคุณจิตตกเนี่ยคุณจะไม่ถูกเคราะห์ซ้ำกรรมซัดครับนะผมมีวิธีการที่จะต้องห้ามคุณห้ามทำในเรื่องใกล้ๆตัวซึ่งบางคนอาจจะไม่ไหวตัวนะครับ
Attention! Hey boy.
ก่อนเข้านะครับขอคนละ1 follow นะครับนะฮะคนที่ฟังนะครับจะ100คน200คนนะครับขอคนละ1 follow นะครับขอบคุณมากเลยนะครับข้อที่1ครับคุณต้องหยุดคิดเรื่องวนๆเรื่องนั้นนะครับเพราะว่ามันจะทำให้สมองของคุณเนี่ยหรือจิตของคุณเนี่ยสนใจเรื่องนะครับที่ไม่ดีมันจะนำพาเรื่องไม่ดีเข้ามาอีกเช่นยกตัวอย่างครับถ้าคุณนะครับกลัวว่าจะถูกรถชนตอนที่ประกันหมดนะครับคุณจะโดนนะครับมีโอกาสรถชนหรือรถเฉี่ยวได้นะครับถ้าเกิดใครมีประสบการณ์แบบนั้นช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นครับต้องหยุดให้ได้นะครับอย่าวนเรื่องนั้นเพราะการวนเนี่ยมันทำให้ลงลึกไปเรื่อยจะทำให้เกิดพลังงานและดูดนะครับเรื่องที่เราเนี่ยนะครับไม่อยากได้เข้ามาจึงทำให้เกิดเขาเรียกว่าเคราะห์ซ้ำกรรมซัด2ครับเลิกฟังเพลงที่บอกว่าผิดหวังนะครับนะฮะชีวิตพังนะครับเพราะเธอฉันอยู่ไม่ได้แบบนี้นะครับต้องไม่ดิ่งแบบนี้เลยนะครับต้องหยุดฟังเพลงพันนี้เลยเพราะว่าเพลงเนี่ยคืออารมณ์และเมื่อฟังแล้วเนี่ยเราต้องฟังหลายรอบด้วยใช่ไหมถ้าฟังหลายๆรอบเนี่ยนะครับมันก็จะลงลึกไปเรื่อยเหมือนเราคิดย้ำคิดย้ำเรื่อยๆแล้วมันก็จะ drive เราไปทางที่เราคิดเรื่อยๆครับ3ครับเราจะไม่อยู่กับคนคิดลบครับเพราะคนคิดลบนี่ตัวดูดพลังเลยนะครับตัวเราเองนะฮะต้องไปหาคนที่นะครับเขาจะช่วยเราแก้ปัญหาได้ต่างหากนะครับแวดล้อมไปด้วยคนคิดบวกนะครับนะฮะอย่าไปอยู่ในวงนินทานะครับวงใดก็ตามที่คุยแต่เรื่องลบๆไม่ work ครับนะฮะ4ครับอย่าดูละครน้ำเน่าเด็ดขาดนะครับนะฮะเพราะว่าละครทุกวันนี้มันเรื่องของอารมณ์ถ้าไม่มีอารมณ์คนไม่ดูละครพูดจริงๆครับนะดังนั้นนะครับเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับอารมณ์เรื่องอะไรที่ไปทางลบๆนะครับเราไม่ควรไปดูมันเลยเพราะว่านะครับคุณเองนะครับแรกๆเนี่ยคุณพอคุณนั่งดูเนี่ยพอคุณเริ่มดูสักพักคุณจะเริ่มอินกับละครครับไอ้ช่วงนี้แหละโอ้โหดื่มด่ำเลยนะครับต้องระวังช่วงนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นครับไม่ดูดีกว่าครับไปดูสารคดีไปดูวิธีการที่จะทำให้เราเนี่ยนะครับเปลี่ยนแปลงนะครับสร้างตัวเองใหม่นะครับในทางที่ดีดีกว่าครับ5ครับอย่าเพิ่งไปหาร่างทรงนะครับไม่ดีเลยนะครับร่างทรงนี่สุดยอดมากๆเลยนะครับถ้าคุณจิตตกนะครับคุณไปเจอร่างทรงคุณจะเจอร่างทรงที่ไม่ดีนะครับดังกฎที่ว่าเมื่อคุณสภาวะจิตแบบไหนคุณจะเจอคนแบบนั้นและคุณจะถูกหลอกง่ายๆและที่สำคัญนะครับก็อาจจะแจกของมาให้คุณและให้คุณไว้ที่บ้านนะครับแล้วก็พอเวลาคุณนะครับมันดีขึ้นนะครับเดี๋ยวมันจะตกลงอีกเนี่ยคุณก็ต้องกลับไปหาเขาอีกนะครับเพราะฉะนั้นนะครับร่างทรงไม่สามารถช่วยคุณได้6ครับเราไม่ดื่มแอลกอฮอล์ครับเพราะว่าแอลกอฮอล์เนี่ยจะทำให้คุณนะครับขาดสติแน่นอนครับ แรกๆเนี่ยมันจะดูเขาเรียกว่าผ่อนคลายเนาะแต่ถ้าเกิดมันเกินไปเนี่ยนะครับมันทำให้คุณเนี่ยนะครับเขาเรียกว่ากล้ามากขึ้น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 นะครับมันอาจจะทำให้คุณเนี่ยนะครับขาดสติและลงมือทำอะไรบางอย่างที่ไม่ work ครับ7ครับหยุดดูโซเชียลมีเดียนะครับเพราะว่านะครับโซเชียลมีเดียที่ไม่ work ไม่งั้นเดี๋ยวคุณก็เริ่มที่จะนะครับเปรียบเทียบตัวเองอีกนะครับนะกับคนนู้นคนนี้นะครับมันวุ่นวายอีกครับเพราะฉะนั้นนะครับลดการดูนะครับนะหรือถึงดูแล้วนะครับก็ไม่ควรไปเปรียบเทียบเรากับใครทั้งสิ้นเพราะแต่ละคนนะเรามีการกระทำมาไม่เหมือนกันนะดังนั้นเนี่ยนะครับเราอย่าเพิ่งไปเปรียบเทียบกับคนอื่นหยุดดูสักพักหนึ่งหรือว่ามาดูช่องผมก็ได้ถ้าดูเป็นประโยชน์นะครับมาดูตรงนี้ Kim The Power ข้อที่8ครับรู้ว่ายากมากเลยนะครับนอนหลับให้เร็วขึ้นนะครับคือนอน4 ทุ่มให้ได้นะครับก็คือคุณต้องมีสติคุณต้องสร้างสมาธิก่อนนอนแต่นอนเนี่ยนะครับมันอาจจะคิดนะครับนะฮะเรื่องที่เรารู้สึกว่าโอ้ยมันกลุ้มใจใช่เลยครับแต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับถ้าเป็นผมผมจะหน้าด้านนอนครับผมนอนไปเลยครับฝึกตัวเองครับฝึกตัวเองนอนครับนอนได้ทุกอันนะครับแล้วเป็นแบบนี้นะครับเท่ากับคุณกำลังฝึกตัวเองนะครับให้บริหารจัดการนะครับเรื่องของเวลาจิตตกนะครับผมบอกเลยว่าตัวผมเองจะรู้สึกลืมได้ง่ายมากเวลาที่จิตตกหรือเวลากลุ้มใจแล้วเราก็จะไปชิฟตัวเองไปทำในสิ่งที่ดีขึ้นกับชีวิตเราครับเพราะฉะนั้นนะครับผมคิดว่าคุณเอาวิธีการนี้ไปไม่รู้ว่าจะทำได้หมดไหมแต่ลองดูครับทุกๆวิธีการนะครับมันคือจิตวิทยาที่จะทำให้คุณนะครับเขาเรียกว่าบริหารเมื่อคุณจิตตกและทำให้คุณมีสภาวะจิตที่สูงขึ้นเมื่อคุณสูงขึ้นคุณจะมองเห็นทางแก้ได้ครับผม Kim The Power Booster Man ครับสวัสดีครับ
Attention! Hey boy. Okay.